Rolls-Royce Motor Home เป็นความหรูหราที่สุดของโลกยานยนต์ที่ถูกผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของแบรนด์ Rolls-Royce กับนวัตกรรมขององค์การใช้ชีวิตบนถนนประเทศไทยมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายเหนือระดับการท่องเที่ยวการพักผ่อนและการใช้ชีวิตประจำวันกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนใครรถ Rolls-Royce Motor Home ถูกออกแบบให้มีความประณีตทุกมุมมองวัสดุที่เลือกใช้ล้วนเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดตั้งแต่เบาะนั่งหนังแท้ที่ให้สัมผัสนุ่มสบายระบบไฟภายในที่สามารถปรับโทนสีเพื่อสร้างบรรยากาศการตกแต่งด้วยไม้แท้และโลหะขัดเงาซึ่งสะท้อนความหรูหราในสไตล์อังกฤษแท้ Rolls-Royce Motor Home ไม่ใช่แค่รถบ้านแต่คือคฤหาสน์เคลื่อนที่ที่ให้ความรู้สึกเหนือชั้นเมื่อขับเคลื่อนไปตามถนนในกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตหรือหัวหินผู้คนต่างเหลียวมองด้วยความประทับใจ การเดินทางด้วย Rolls-Royce Motor Home ทำให้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณสามารถขับไปที่ชายหาดสวยงามในพัทยาแล้วจอดรถพักผ่อนพร้อมเปิดห้องนั่งเล่นสุดหรูชมวิวทะเลหรือขับขึ้นเขาไปยังเชียงรายเพื่อสัมผัสอากาศเย็นสบายบนภูเขาพร้อมเครื่องปรับอากาศอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ Rolls-Royce Motor Home ยังมาพร้อมกับห้องครัวขนาดเล็กที่มีอุปกรณ์ครบครันคุณสามารถทำอาหารไทยแท้เช่นต้มยำกุ้งผัดไทยแกงเขียวหวานภายในรถโดยไม่ต้องพึ่งพาร้านอาหารภายนอกสิ่งเหล่านี้คือความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตสมัยใหม่และสร้างความสุขในทุกการเดินทาง Rolls-Royce Motor Home ยังมีระบบความปลอดภัยระดับสูง เช่นกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับการชนระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเบรกอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่บนถนนที่คดเคี้ยวปลอดภัยมากขึ้นภายในห้องโดยสารยังติดตั้งระบบความบันเทิงสุดล้ำเช่นทีวีจอใหญ่ระบบเสียงรอบทิศทางที่รองรับทั้ง Netflix YouTube Spotify และสตรีมมิ่งอื่นๆ คุณสามารถชมภาพยนตร์ฟังเพลงหรือแม้แต่ประชุมออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอลได้อย่างไร้ปัญหา Rolls-Royce Motor Home ยังมีห้องนอนที่กว้างขวางเตียงนุ่มพิเศษผ้าปูที่นอนคุณภาพระดับโรงแรม 5 ดาว และม่านไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสทำให้คุณหลับสบายเหมือนอยู่ในคฤหาสน์ส่วนตัว ในประเทศไทย Rolls-Royce Motor Home ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในโลกออนไลน์และกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความหรูหรามีการแชร์ภาพและวิดีโอบนโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok Instagram และ YouTube ซึ่งกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวในกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตต่างอยากสัมผัส Rolls-Royce Motor Home อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครความหรูหราเหนือระดับและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันทำให้ Rolls-Royce Motor Home กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวในไทยที่ทุกคนใฝ่ฝัน หลายคนมองว่า Rolls-Royce Motor Home เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากว่าการซื้อบ้านตากอากาศเพราะคุณสามารถเคลื่อนย้ายบ้านของคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นริมทะเลภูเขาหรือแม้กระทั่งใจกลางเมืองกรุงเทพการมี Rolls-Royce Motor Home คือการมีวิถีชีวิตแบบอิสระคุณสามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนครอบครัวหรือนั่งจิบไวน์ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างเป็นส่วนตัว Rolls-Royce Motor Home ยังตอบโจทย์กลุ่มนักธุรกิจที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางคุณสามารถประชุมงานขณะเดินทางได้โดยไม่เสียเวลาและยังมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงคอยเชื่อมต่อโลกดิจิทัลอยู่เสมอ ประเทศไทยเป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับ Rolls-Royce Motorhome เพราะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างเดินทางมาที่นี่ทุกปี และต้องการประสบการณ์ที่หรูหราพิเศษมอเตอร์โฮมหรูแบบนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ทั้งในกรุงเทพมหานครหัวหินเชียงใหม่กระบี่ภูเก็ตและเกาะสมุย Rolls-Royce Motorhome จึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดสายตาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่รักความหรูหราและต้องการใช้ชีวิตอย่างเหนือระดับในทุกการเดินทางบนถนนไทย Rolls-Royce Motorhome ไม่ใช่เพียงแค่รถแต่คือประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้ทุกเส้นทางกลายเป็นเรื่องราวแห่งความหรูหราที่ไม่สิ้นสุด